หลวงพ่อเงินรุ่นปลอดภัย สร้างโดยหลวงพ่อเปลือง แต่เราจะมาดูกริ่งที่อุดกันครับผม หลายคนอาจจะไม่ได้สังเกตนะครับว่า กริ่งที่อุดทำไมเป็นทองแดง จากประสบการณ์จากข้อมูลที่ได้มาเนาะครับเนาะ อันนี้ก็นำมาเล่าสู่กันฟังกะใช้วิจารณญาณในการรับดูรับชมเนาะครับเนาะ เขาว่ากันไว้ว่า พระกับกริ่งที่นำมาอุดจะต้องเป็นคนละเนื้อคนละสีครับผม ถ้าพระเนื้อทองเหลืองกริ่งที่อุดก็จะเป็นทองแดง ถ้าเราเจอพระแบบนี้มีโอกาสเป็นพระแท้สูง อย่าเพิ่งไปมองว่าเป็นพระเก๊นะครับนะ แต่ถ้าพระเนื้อทองเหลืองอุดกริ่งทองเหลือง อันนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับดูรับชมแยกแยะนะครับเนาะ เพราะว่าบางทีท่านไปเห็นพระเนื้อทองเหลืองอุดกริ่งทองแดง ไปมองเป็นพระเก๊แล้วเราก็จะพลาดโอกาสได้พระดีๆนะครับเนาะ อันนี้ก็นำมาแบ่งกันดูแบ่งกันชม ก็ขอบพระคุณที่รับชมคลิปครับผม อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ